พี่ตาลค่ะอัปเดตผล
นะครับ
ค่ะ
งานหนะคะช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ท่านพญายมราชองค์นี้ก็จะเป็น
ก็ช่วงนี้ถ่ายละครค่ะมีเรื่องของช่อง8เรื่องวิญญาณแพทย์สยาค่ะ
ผู้ที่ดูบัญชี ความเป็นความตาย
แล้วก็
ใครจะต้องตายถึงเวลาจะต้องตาย
มีช่องวันค่ะเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีต
อันนี้ทั้งสองเรื่องเปิดกล้องหรือยัง
เราก็เหมือนว่า
ยังเลยค่ะตอนนี้กำลังถ่ายทำไปประมาณเกือบครึ่งเรื่องแล้วค่ะ
มาเส้นท่านก็คือการมาขอท่าน นะครับ
แล้วกำลังถ่ายทำอยู่ด้วย
ตั้งจิตตั้งใจนะครับในการขอ
ตอนนี้เราเข้ากองทุกวันเลยไหมหรือว่าเรามีวันหยุดบ้าง
อ่าก็เกือบทุกวันนะคะเพราะว่า
ที่ดีที่สุดก็คือการขอพรนะครับ
สองเรื่องอ่ะก็คือจะแบ่งกันจันทร์อีกเรื่องหนึ่งของช่องวันก็จะเป็นจันทร์ถึงพุธ
ท่านจะให้ไม่ให้ก็เรื่องของท่านแต่เราขอแล้วครับนั่นคือขอพร
ของช่อง8 ก็จะเป็นพฤหัสถึงอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายทุกวันขนาดนั้นก็จะมีแบบบางวันว่างก็จะไปทำงานอย่างอื่นนะคะ
พรใดที่ประเสริฐพรใดที่ล้ำเลิศ มันก็จะบังเกิดกับตัวพวกท่านเองนะครับ เมื่อโยมจุดธูป
อันนี้ plan จะออกอากาศเมื่อไหร่คะได้ plan ออกมาหรือยัง
บูชาพญายมราชแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ plan เลยค่ะ
โยมก็ไปเขียนแผ่นทอง
ถามถึงเรื่องงานสงกรานต์ที่เราไปร่วมงานมาบ้าง
เพื่อเป็นการรวมกันเป็นกัลยาณมิตรกันในการ
<laughs>
เป็นยังไงคะวันนั้น
ที่จะไปหล่อ
ก็สนุกดีค่ะก็เป็นธีมสงกรานต์รู้สึกว่าปีที่แล้วอะเราไม่ได้ไปงานวันเกิดเขาแล้วพอปีนี้มาเราก็รู้สึกว่าอยากจัดเต็มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
องค์พุทธเจ้าปางเปิดโลก ความสูง 15 เมตรนะครับ
ก็เลยอยากลองแต่งเป็นอีกี้ดู
ก็บอกอาตมาได้เลยครับโยมจะร่วมสร้าง
เลยสนุกมาก joy มาก
ก็บอกได้เลย
ชอบมาก
อันนี้ เราได้ reference จากใครมาไปดู reference จากไหนมาบ้าง
จะร่วมเท่าไหร่ก็บอกได้เลยเพราะมันใช้เงิน 50 ล้านครับโยม
คือจริงๆอ่ะ reference อะได้มาจากตอนเด็กๆเลยที่แบบว่าเรามีเพื่อนรอบๆตัวที่เขาแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าที่แบบคนที่แบบ
เท่าไหร่ก็ได้ครับไม่จำกัดหลักเกณฑ์โยมก็อธิษฐานเอาตามใจชอบนะครับ
เราเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอามา mix and match ของเราดูว่ามันแต่งออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ไปหยอดที่ตู้ ให้คนไปหยอดให้ก็ได้
คืน
อืม
เดี๋ยวอาตมาไปหยอดให้โยมก็ได้โยมอธิษฐานให้ดีก่อน
นั้นเราไวรัลมากเลยนะแบบแชร์แบบน้ำตาลเต็มหน้า feed เลยอ่ะ
เนี่ยตู้โยมเขียนแผ่นทองหรือยังครับ
คือจริงๆไม่ได้คิดว่าจะเป็นไวรัลเลยเพราะว่าแต่ละคนก็คือเป็นอีกี้เยอะมาก <laughs> อีกี้เต็มงานเลยแล้วก็ทุกคนแบบเต็มที่มาหมดมากเลยค่ะอืม
ยังใช่ไหมครับอ้าว ไม่โยมเขาเดินไม่ค่อยสะดวกนะขอแผ่นทองไหมโยมเขียนที่นี่ก็ได้ครับ
แต่เราก็คือไม่ตายกล้องเพราะว่าเปียกน้ำก็
ใจก็
ไม่ตาย
ยังโลด
ไม่ตายค่ะเราต้อง keep character ไหนๆเราแต่งมาแล้วเราก็ต้อง
นะครับโยมเดินไม่สะดวกนะครับ
keep character ให้สุด
ก็คือเป็นที่พูดถึงมากๆเพราะว่าเรายังคือยังฉ่ำอยู่
ครับครับ เดี๋ยวแผ่นนั้นเขียนนะครับ
คือตอนเนี้ยทุกคนลืมภาพหนูที่เป็นแพงๆไปหมดแล้ว
แล้วแผ่นทองนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมาย
เหลือแต่อีกี้อย่างเดียวแล้ว
ที่จะนำไปหล่อหลอม
ท่าเต้นเราอ่ะเราไปฝึกซ้อมนานไหมที่เราไปเต้นน่ะ
เป็นองค์พุทธเจ้าเปิดโลกความสูง 15 เมตร
จริงๆก็ ดูมาเรื่อยๆอ่ะเหมือนเราเป็นคนชอบทำกิจกรรมชอบเต้นอะไรมาอยู่แล้วเราก็รู้ว่าแบบมันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบแอบแอบไปแต่จริงๆหนูไม่ค่อยแบบถนัดตรงนี้เลย
สืบต่อไปนะครับ เพื่อจะสืบทอดพระพุทธศาสนา พุทธเจ้าเปิดโลกนั้น ท่านเสด็จไปชั้นดาวดึงส์อันนี้ครับ
แต่เราก็มีช็อต battle กับฟุกกะล่อนด้วย
โยมเขียนนะครับ
อุ้ยอันนั้นเขาตัวแม่
เขียนชื่อ
สุด
เขาตัวแม่อยู่แล้วมาทุกปีไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ได้ไหมครับดูด้วยครับ
เออ
อืม
ความแรงของเขากับความแรงของเรามันยังไงคะ
สูสีไหม
สูสีอยู่แล้วเราก็ต้องมั่นใจของเรา
แพ้ไม่
นะค
<laughs>
ได้
รับวันนี้องค์ประธานใหญ่ก็คือองค์พระพุทธเมตตา
แพ้ไม่ได้
ถามถึงเรื่องความมูหน่อย
ประทานพร
ค่ะ
เห็นว่าเราเพิ่งกลับมา
นะครับองค์จำลองในวิหารพระพุทธเมตตา
ใช่ค่ะแบบโชคดีมากเลยเพิ่งกลับมาจากถ้ำนาคาค่ะเพิ่งแบบ
ก็มาเป็นองค์ประธานอยู่ด้านหลังก็คือตรา
ไปขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้กำลังปวดขาแบบขาสั่นอยู่เลย
ธรรมจักร แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
แล้วก็ได้มา รำบวงสรวงด้วยในเรื่องของพญานาคอีกก็เลยแบบโอ้เป็นเรื่องบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การไปถ้ำนาคามีอะไรอยากจะแบ่งปันไหมที่เราเจอ
จริงๆก็อยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละคนมากกว่าค่ะคือเราไม่รู้ว่าแต่ละคนแบบศรัทธามากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเราก็แบบศรัทธาในแบบของเราก็คือเราไปไหว้เราไปขอพรแล้วเรารู้สึกว่าเรา เหมือนสมหวังหรือว่าเราขอแล้วเราสมหวังหรือเราสบายใจที่จะทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
นะครับโยมมาแล้วก็เขียนให้เรียบร้อยนะครับ อาจารย์สุเชษฐ์ก็
เลยได้ไปบูชาได้ไปกราบสักการะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดไปได้เลยครับอาจารย์สุเชษฐ์นี่เป็นครูบา
ก็ดีค่ะ
แต่ว่ามีเรื่องแปลกๆไหมมีฝันมีอะไร
อาจารย์สำคัญของอาตมาภาพคนหนึ่ง ที่อาตมาภาพมีแสงสว่างทางปัญญาได้ก็เกิดจากอาจารย์สุรเชษฐ์โภคาศรีนะครับ
มีฝันไหมก็มีก่อนหน้านั้นที่ก่อนที่จะไปค่ะก็มีฝันเห็นงูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมีฝันเห็นงู
ท่านเป็นผู้มีความรู้
เพราะว่าปกติแล้วไม่
ในด้านพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ
ค่อยฝันค่ะนอนก็คือหลับไปเลยหลับหลับลึกมาก
องค์พระพุทธเจ้าเปิดโลกนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะ
แล้วแบบ เหมือนครั้งนั้นก็เป็นฝันว่าแบบเห็นงูก่อนที่จะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดให้โยมฟังแล้วก็พญายมราช
ก็เป็นจังหวะที่เรามารำถวายด้วย
เดี๋ยวอาจารย์สุรเชษฐ์โภคาศรีก็จะพูดให้โยมฟัง
ใช่ค่ะ
มันมาแบบค่อนข้างลิงก์กันนิดนึง
โยมอย่าลืมรับใบนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็ลิงก์กันหมดเลย
ใบขอขมากรรมต้องรับมานะครับ
ดีใจเหมือนกัน
ใครรับมาแล้วนั่นครับใบนั้นสำคัญนะครับ
เรามีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับองค์พญานาคคะ
เออก็มีความเชื่อในระดับหนึ่งค่ะแต่ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ของตันก็รู้สึกว่าตัน
นี่ครับคณะศิษย์หลวงพี่ตรงนี้ครับ VIP ตรงนี้ครับ เนี่ยครับใกล้เลยใกล้องค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าที่สุดแล้วครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองเกิดวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเราชอบพญานาคเราบูชาพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิมนต์ ครับผม
กลับมาก็ได้มา
โยมชื่ออะไร
แม่
รำถวายท่าน
ใช
ถนอมไพร่ศรี
ใช่กลับมาก็แบบเอองานมันก็มาเรื่อยๆค่ะ
โยมได้เข็มแผ่นทองแล้วก็ร่วมทำบุญ 2,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปหยอดตู้ให้โยมครับ
ก็คือว่าเราก็คือ ศรัทธาในท่านเราก็ได้งานจากท่านด้วย
ใช่ค่ะ
เข็มแผ่นทองก็ไปหยอดเอาเองนะครับ
แล้วเคยได้โชคไหมคะแบบเสี่ยงโชคเสี่ยง
พระพุทธเจ้าเปิด
ไม่
เลขอะไรอย่างเงี้ย
โลกนี่ก็ไม่เหมือนใครนะครับ
ไม่เคย คือหนูพยายามเสี่ยงโชคแล้วแต่ว่าหมอดู
มาในนิมิตเหมือนกันนะครับ
คือต้องหัดขณะลงมานะ
บอกว่าอย่าเสี่ยงเลยเพราะว่าเราไม่มีทางได้โชคต้องทำด้วยตัว
ใช่ครับแล้วก็หลวงปู่
การเปิดโลก
เอง
บน
คือ
หลวง
ดวงคือ
ก็ต้อง
ปู่
ทำงานมาก
<laughs> ใช่ดวงต้องทำงานด้วยตัวเองมากกว่าค่ะอืม
อาจารย์ ที่บนหลวงปู่ก็คือองค์ทองคำหนักกิโลครึ่งนะครับ
โอเคนะ
ที่อยู่ในบุษบก
โอเคนะคะ
ค่ะขอบคุณ
มงคล
บุษบก
ค่ะ
ไม่เหมือนหลวง
ทองคำ
ขอบคุณค่ะ
ปู่อ่ะ
ที่รูปหล่อรูปเหมือนรูปเหมือน
ได้เลขอะไรมาบ้างอ่ะ